เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Doulu Dalu สัปประยุทธวิญญาจารย์นะครับ วันนี้นะครับ พี่ลุงก็จะมาผ่านลิงนะครับ ระดับยากนะครับ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆหลายคนบอกว่ายังไม่ผ่านด่านนี้นะ นะครับ ไปลองดูวิธีการจัดทีมกันครับ การจัดทีมนะครับ ด่านนี้นะครับ ตัวที่พี่ลุงจะใช้นะครับ ก็คือหลักๆแล้วนะ เนื่องจากว่าพี่ลุงเนี่ย อัพอ้วนไฟเป็นหลักนะครับ พี่ลุงก็เลยใช้ตัวอ้วนไฟเนี่ยเป็นตัวทำ damage หลักนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือถังซานนะครับ เพราะว่าถังซานเนี่ยจะช่วย ผูกมัดนะครับ monster ลิงเพื่อให้เราเนี่ยทำ damage ได้แล้วเราก็โดน damage น้อยลงนะครับ อีกสองตัวที่สำคัญสำหรับทีมนี้นะก็คือ support สองตัวนะครับ นั่นก็คือน้อง น้องผม twin tail นะครับ กับ เฟิงชิงจื้อหรือเปล่านะ จำชื่อไม่ได้นะครับ อ่าก็คือพี่หนุ่มหล่อคนนี้นั่นเองนะครับ ส่วนตัวทำ damage นะครับ จะเป็นสามตัวนะครับ จะเป็นมาหงจุ้นนะอ้วนไฟนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้เนี่ยพี่ลุงเอามาเป็นตัวทำ damage คู่กับอ้วนไฟ เพราะว่าเป็นสายไฟเหมือนกัน นะครับ เสร็จแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเสี่ยวอู่
不是好欺负的。
นะครับ ต้องบอกก่อนว่าโดยปกตินะครับ ทีมพี่ลุงที่พี่ลุงใช้อยู่จะเป็นทีมนี้นะครับ อ่าทีมที่พี่ลุงใช้อยู่นะครับ ใช้เล่นทั่วๆไปจะเป็นทีมนี้นะ นะครับ แต่ว่าทีมนี้เนี่ยผ่านลิงค่อนข้างยากครับ เนื่องจากว่าตัวโจมตีตัวนี้นะครับ ตัวโจมตีตัวนี้เนี่ยเป็นตัวทำ damage กลุ่มครับ ซึ่ง damage เนี่ยค่อนข้างเบาบางนะ เพราะฉะนั้นจอนี้ก็เลยต้องต้องปั้นเสี่ยวอู่เพิ่มขึ้นมาครับ ซึ่งเสี่ยวอู่เนี่ยตอนปั้นขึ้นมาพลังก็ค่อนข้างน้อยนะ แล้วก็ นี่นะครับตัว sup อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเพิ่มเกจนะครับ พลังวิญญาณให้กับ ถังซานเพื่อให้ถังซานเนี่ยใช้ หญ้าควบคุมได้บ่อยขึ้นนั่นเอง อ่ะเราไปดูกันครับ พลังทีมก็อยู่ประมาณ สี่หมื่น นะ เอา auto ออกนะครับ แล้วก็ไปได้เลย โอเคครับ มาถึงจุดต่อสู้ครับ เรียบร้อย เปิดศึกครับผม turn แรกนะครับ turn แรกเราจะกระจายครับ กระจายตีนะครับ ตัวพวกพวกวิญญาณไฟพวกนี้ตัวละหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมครับ เดี๋ยวตอนที่เราจะต้อง เดี๋ยวตอนที่เราจะต้องใช้มันเนี่ย จะได้ง่ายขึ้นครับ ตอนนี้เป็น อ่ะโอเค ทีนี้พอตีครบแล้วนะครับ พอตีครบแล้วเนี่ยที่เหลือเราก็ ตีลิงไปก่อนได้เลยนะ นี่นะครับ ใช้ลิงใช้ตีตีลิงไปก่อนเลยครับ มาหงจุ้นนะครับ เราต้องเผื่อไว้สองตัวนะครับ เอาไว้เคาะวิญญาณนะครับ ไว้เคาะวิญญาณสองตัวนี้ เพราะว่า เดี๋ยวลิงจะใช้ท่าไม้ตายแล้ว นะครับ ก็ลองไล่ดูให้ดีนะครับ ว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะ ใช้ พี่หล่อขอเรียกพี่หล่อแล้วกันนะครับ พี่ลุงจำชื่อไม่ได้แล้วกัน พี่หล่อนะครับ เคาะหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ทวินเทลนะครับ เคาะอีกหนึ่งตัว นะครับ ที่เหลือก็จะโจมตีลิงได้ปกติ ซึ่งตัวหมาหงจิ้นเนี่ยกับ อ้าวแย่ครับ พี่หล่อต้อง buff ครับ buff ให้ถังซานลืม อ่า buff เพื่อให้มี skill ขึ้นมาครับ ควบคุมนะครับ ถังซานเนี่ยตอนที่ใช้ควบคุมนะครับ ถ้าตัวลิงเนี่ยต้านขึ้นต้านการควบคุมอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งไปใช้ควบคุมนะครับ ก็ เคาะไปก่อนก็ได้ครับ อ่าเคาะวิญญาณเขียวไปก่อน นะครับ เพื่อให้เกิดต้านทานนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตัวทวินเทลนะครับ ก็เคาะวิญญาณม่วงไปครับ อ่าได้ buff นะครับ ลิงก็จะกระโดดกระทืบปุ้มพอต้าน damage เสร็จนะครับ ตอนนี้ ถึงเวลาที่เราจะต้องใส่แบบเต็ม max นะครับ แต่ว่าใน turn นี้เนี่ย แนะนำว่าให้รอก่อน เพราะว่า skill ของเสี่ยวอู่เนี่ยต้องใช้ถังซานผูกมัดนะครับ มันถึงจะแรงนะครับ ก็คือตีธรรมดาไปก่อน ตีธรรมดาไปก่อนรอบหนึ่งนะครับ อ่ะพี่อ้วนไฟนี่คือแบบโดดลูกไฟใส่ได้เลย นะครับ พอมาถึงถังซานนะครับ พอพี่ลิงเนี่ยใช้ skill ไปแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะไม่ขึ้นต้านทานแล้ว ก็มัดได้เลยครับ แล้วก็เร่ง turn ครับ พอเร่ง turn ปุ๊บ เสี่ยวอู่จะได้จะได้ตีครับ อ่าทีนี้ damage ก็จะเพิ่มขึ้น นะครับ เสียดายมากๆที่เสี่ยวอู่เนี่ย damage น้อยกว่าปกตินิดหน่อยนะครับ ก็อ่าตัวนี้ก็คือใช้ skill ไปเลยครับ นี่ อ่ะ พี่อ้วนไฟนะ นะครับ จังหวะนี้ก็คือตีพี่ลิงไปก่อนเลยครับ อ่ะแล้วก็ถังซานนะครับ ก็ เสี่ยวอู่เนี่ยเห็นไหมครับว่าหัวขึ้นไฟแล้ว จริงๆแล้วก็มัดไปก่อนได้นะแต่ถ้ามัดไปเนี่ยเสี่ยวอู่น่าจะไม่ได้ตีนะครับ เพราะว่าทวินเทลก็ยังไม่มีเร่ง turn ด้วยนะ มัดไปก่อนได้ครับ ตีไปครับ ทวินเทลมีเร่ง turn แล้วเพราะงั้นตอนนี้ก็คือเตะธรรมดาไปก่อน นะครับ มาหงจื้ออ่าตัวนี้นะครับหัวอูซวงตอนนี้ลิงคือมีสองขีดแล้วนะครับ หัวอูซวงเราก็จะต้องตีตัวสีเขียวไปก่อนนะครับเพื่อ เอา buff buff ป้องกันนะ อ่ะมาหงจุ้นนี่คือใช้ skill ท่าไม้ตายได้เลยครับ อ่าค่อนข้างแรงอยู่ นะครับ ตัวนี้เราก็จะ buff ให้กับถังซานครับ เพิ่มเกรดให้กับถังซานถังซานจะได้ใช้ skill ได้นะ นะครับ นะครับถังซานใช้ skill ได้เราก็มัดไว้เลยครับ มัดไว้ก่อน มัดเสร็จปุ๊บเร่ง turn ครับ
李艳正在翱翔。
เร่ง turn แล้วก็เอาเสียวอู่เตะครับ
沙发的帅。
เออ เสร็จแล้วก็ ตอนนี้ยังมี buff damage อยู่นะครับ buff damage ไม่หมดเพราะงั้นก็ ลุยไปครับ ตีไปครับ มาหงจุ้นเหรอ ตีไปครับ ถังซานนะครับ ถังซานตีลิงได้ครับ เพราะว่าตีแรงอยู่น้องทวินเทลเนี่ยคือตอนนี้ buff damage แทบจะหมดทุกคนแล้วนะครับ น้องทวินเทลเนี่ยก็ตีลูกไฟสีม่วงได้เลยเพื่อเอา damage ครับ อ่ะแล้วก็เสี่ยวอู่เตะธรรมดาครับตอนนี้เรามี buff ป้องกันท่าไม้ตายแล้วนะครับ อ่า skill ใส่ครับ อ่าถังซานก็คือตีธรรมดาไปก่อนครับ skill หงไฟครับ ตีธรรมดาครับ อ้าวเสี่ยวอู้เตะครับ
柔技。
ปาบปาบปาบ อืม buff ครับ อันนี้เราควรจะบัฟให้กับ เซียวอู้หรือถังซานดีนะ ถังซานดีกว่าครับ เอาชัวร์ครับ เอาชัวร์จะได้ผูกมัดได้หลายรอบ อ่า มัดไปครับ เตะไปครับ ตอนนี้เราอาจจะไม่จำเป็นจะต้อง เร่งคืนแล้วนะครับ งั้นก็ตีธรรมดาไปก่อน นะ อ่ะ เรียบร้อยครับ อ่า นี่คือวิธีการผ่านลิงยักษ์แบบยากนะครับ นะ อาจจะต้องเสียเวลาปั้นเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีไม่มีตัวละครที่พี่ลุงมีอยู่นะครับ อันนี้อาจจะยากนิดนึงนะ โดยเฉพาะตัว support สองตัวนะครับ ซึ่งเป็นตัว key หลักของทีมนะครับ ตัวหนึ่งคอย buff พลังวิญญาณ อีกตัวหนึ่งคอย buff turn คอยเร่ง turn นะครับ นั่นก็คือหนิงเฟิงจื้อ หนิงเฟิงจื้อเนี่ยคอยช่วย buff เพิ่มพลังวิญญาณเพื่อให้ ตัวถังซานเนี่ยใช้ตัวใช้ skill ผูกมัดได้บ่อยๆ พอผูกมัดบ่อยๆเนี่ยพอถึง turn ที่ลิงตีเนี่ยลิงก็จะตีไม่ได้ครับ ทั้งตีธรรมดาไม่ได้ แล้วก็ อาจจะใช้ท่าไม้ตายไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่าเมื่อกี้เท่าที่เห็นเนี่ยคือลิงใช้ท่าไม้ตายได้แค่รอบเดียว นะครับ ตอนนี้ก็ช่วยให้ช่วยได้เยอะพอสมควรนะครับ นอกนั้นเนี่ยก็ตัวอื่นๆก็จะช่วยเร่ง damage ครับ ส่วนน้องทวินเทลนะครับไปเฉินเซียงเนี่ยก็จะช่วยเร่ง turn นะครับ ในช่วงที่ถังซานใช้ skill ผูกมัดเนี่ย ก็จะเร่ง turn ให้เสี่ยวอู่เนี่ยมา combo กับถังซานได้ นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะผ่านด่านนี้ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไม่มากก็น้อยนะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe นะครับให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย